สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 ห่างหายกันไปนานมากค่ะ คุณมิกนะคะ ลืมแนะนำตัว
ครูคอปเตอร์นะครับ
คุณนัตตี้ค่ะ
ค่ะ แม่วันนี้เรามาทำอะไร
อ่ะ เรามาทำ challenge บันจี้กั น
Bungee challenge เถอะแม่ โอเค ด้วยความที่เราห่างหายกันไปนานเนาะพี่เตอร์เนาะก็มีคนเขาชักชวนเรามาทำ
ครับ
bungee challenge challenge แรกที่เขาจะให้เราทำคือ
ร้อยเข็มบนบันจี้แม่
น้องเขาบอกว่าเขาอยากจะ challenge คุณครูที่นี่มาก อยากรู้ว่าการใส่บันจี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เลย challenge แรกก็คือจะให้เรามาร้อยเข็มร้อยด้ายใส่เข็ม บนเส้นบันจี้กติกามีอยู่ว่าทำยังไงก็ได้แม่เท้าห้ามติดพื้น
เท้า เท้าห้ามแตะพื้นเออ
คือเอาจริงคือยืนเฉยๆยังร้อยไม่ได้เลย
ต้องผลิตแค่ไหนถามใจเธอดู
<laughs> นอก
ก็คือก็คือต้องหาหารอยกับพื้นเงี้ยเหรอ
สองข้าง
สองข้างด้วย
สองข้างด้วยนะ ใช้เวลาได้น้อยที่สุดหนูประมาณ
เลิศ ชนะไปได้อะไรได้อะไรคะ
หนูประมาณสองวัน หนูให้แม่วันครึ่ง
ให้แม่มันก็เลยเหรอ
ก่อนเราจะไปค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรก
เออได้
อ้าว
โจทย์ได้ไงเราร้องเลยมา
ไป ไปเลยค่ะหัวหน้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วที่สุดที่สุดเย้งฉุบอ้าคนสุดท้ายเย้
หรอ
แม่แพ้ป่ะ
อ้าวเหรอแพ้ต้อง
แม่แพ้แล้วคนที่สอง
หรอ ได้หมดเลย
คือเอาจริงป่ะ ถ้าใครไม่สังเกตอ่ะ ก็คอยตามแล้วนะ โอเค ไปค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะค่ะเราจะพื้นเมื่อกี้เข้าไปแล้วรอบนึงนะคุณผู้ชม น้องขอเทปหน่อย อ้าว หยิบเข็มจากพื้นก็ไม่ได้แล้วนะรู้ยัง เข้าแล้วค่ะ ความยากคือสต็อกไม่ได้ ยี่สิบแปดจุดหกแปด ยี่สิบแปดจุดหกแปด อ่ะโชว์ก่อน มองไม่เห็นหรอกผมรู้ เอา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 ตัวช่วยสุด
ค่ะวิ่งมากดหยุดค่ะ
แม่เขาให้ปิดเองให้ปิดเวลาเอง
โอเคค่ะ โชว์ โชว์ โชว์ผลงานค่ะ โชว์ผลงาน
เสียเวลาตอนแข่งนี่แหละ
อะไรอันนี้คือการนอนอ่ะ อันนี้คือการนอนอ่ะไม่ได้
เอา อ่า ได้แล้ว
Round two.
ได้ค่ะ
สิบสามจุดสองแปดวิค่ะ
แม่แม่แม่อาคอมันแหละเราอะ เออ
อะไรอ่ะ
นาตี้ทำไปได้ เก้าจุดแปดหก วิค่ะ
มันได้ไม่ใช่หรอ
ต้องโดดค่ะ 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 ต้องโดดด้วยค่ะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดวิค่ะ
เย้ เป็นไงบ้างคะผลงานของตัวเองค่ะ แม่แม่ก่อนแม่
แม่เหรอคะแม่ว่าแม่ทำได้ดีแต่ว่าแม่รู้สึกแบบ มันไม่ยุติธรรมค่ะบางทีบางท่าเราจะต้องลอยตัวจากพื้นค่ะไม่ใช่วางมือหรือวางเท้าไปวางตัวลงไปร้อยเข็มถูกต้องไหมคะ
ไม่แล้วเขาบอกว่าให้เอาเท้าอ่ะ ไม่ให้ไม่เอาเท้าติดจากพื้น ไม่ให้เท้าติดพื้น
ถูกเขาไม่ได้บอกว่าเอาขาเขาบอกว่าเอาเท้าเพราะฉะนั้นเท้าเท้าลอยได้แต่มิแต่
แม่มาทวงแม่มาทวง
แต่ mission นี้มันสำหรับคนสายตาสั้นคือบ่ได้ มองไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวน้องเขาจะประกาศผล เยอะเยอะที่สุดนี่คือแพ้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องสืบ
ครูคอปเตอร์ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องสืบ
คนที่สองทำเวลาได้ สี่สิบแปดจุดเก้าหกวิค่ะ ได้แก่
งวดนี้
พี่วิกค่ะ
เอ้ยอ้าวแม่
แปลว่าพี่นัตตี้ชนะค่ะทำเวลาได้
เดี๋ยว
เย้นี่ขนาดจะทวงอะ
แม่เมื่อกี้เตอร์มันพูดว่า challenge เนี้ยไม่เหมาะคนสายตาสั้น มันเหมาะคนสายตายาว
เนี่ยสายตาสั้นนี่สายตาสั้นนี่สายตาสั้นร้อยห้าสิบลูกแม่ บทลงโทษของผู้แพ้เราจะให้ครูคอปเตอร์ running up ร้อยเข็มอีกหนึ่งรอบให้เวลาน้อยกว่าเดิมถ้าไม่น้อยกว่าเดิมทำไปจนกว่าจะน้อยกว่าเดิม
มี
เย้
มีหมอนไหมฮะหมอนแล้วก็ไปนอนรอได้เลยหมอนไปนอนรอเลยเดี๋ยวปลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกผักรอ
มาลองดู
เอาไปผักดูกัน
จัดไป
เก่งมากอัพสวยแล้ว
แล้ว สิบวิ เราเอาอันนี้ไปออนเป็นอันแรกได้ปะ เราตัดไปอยู่อันแรกปะ
จบแล้วค่ะ
แล้วนะฮะ